สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้นะเจ๊นุชพามาเบิ่งข้าวคุณป้างามกับงามแต่มามื้อนี้นะมาเกี่ยวข้าวเท่าเลยจนได้เอาไปเอ็ดพันเด้อพี่น้องเด้อคุณป้าชื่ออะไรนะคะ
ป้าพา
ป้าผ้าจ้าเออน้องเดี๋ยวนี้ละฮะ
ป้าจัน
เฮาก็มาเกี่ยวให้เพิ่นปีแรกเด้อค่ะเด้อมาเบิ่งข้าวข้าวเพิ่นเอามาตะ
จะมันซาดมันซาด
อย่างดีแท้ๆพันธุ์มันน่ะพันธุ์เต้พี่น้องค่ะแต่ว่าคักกะคักแต่บ่ดูมีลมได้พี่น้องบ่ดูนี่ นี่ เออคักกะคักแท้จนได้ขอไปเอ็ดพันเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งเด้อเพื่อจะได้ก็มาเอาเด้อปิดละปิดละสองร้อยนี่มีรวมค่าส่งนะพี่น้องต้องส่งเอง
บ่ลูกใครส่ง เอาเอง
<laughs> คักขนาดพี่น้องมึงดูปู๊ยังไม่คนขยันเอ็ดหน้านะมันจะได้แบบนี้เด้อพี่น้องเด้อละบ่เออเด้อนี่ คนดุคนมันเนาะขยันจังซี่แหละ ดุดุ บ่มีหอดหญ้าพี่น้อง ว่าแม่เขาเจ้าสีดยาพู้นแหล้วพี่น้องไม่ได้สีดเด้อนี่เราดุเรามันลกหญ้ากระเทา
บ่ได้ฉีดยาเด้อนี่นะเขานี่บ่ได้ฉีดยาเด้อค่ะ
เอ อข้าวปลอดสารพิษเลยนะคะ
อืม บ่ได้ฉีดยาเด้อค่ะเด้อ
ไม่สูงไม่ต่ำไม่ดำไม่เตี้ยประมาณหน้าอกนี่นะคะ ประมาณเอวเจนุชนะคะเด้อเนี่ย เจนุชสูงร้อยหกสิบเด้ <laughs> เอวค่ะ ประมาณก้มแล้วนั่นประมาณเอวนี่แหละค่ะ เอวเจนุชนี่แหละค่ะ อื
ไอ้ลูกมันลงเหอะไอ้ลูกมันลงเหอะเที่ยงหัวสวมหัวลาดิ
มเบิ่ง อืมเราเต
รถเนาะ
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อันพามาเบิ่งข้าวยำแลงเนาะงามงาม ค่ะเสแตนก็เกี่ยวอยู่ปูนละรีบรีพูนละค่ะ อันนี้ยางพาพี่น้องมาเบิ่งข้าวปูโคตรข้าวงามกะงามเด้อพี่น้องเอ้ย เพื่อมาเอ็ดพันมาเอาเด้อคักแท้ ปิดละสองร้อยนี่ ไม่ได้รวมค่าส่งนะคะ
โอ้ยมันเอาเกี่ยวมาเกี่ยวเนาะตัวนี้
จ้า เพิ่นยังละเกี่ยวคือ เพิ่นยังละมาไล่เธอละหือ
บอก โอ้บ่ได้อะไรอยู่
อืม ต้องเข้ากับข้าวถ้าพี่น้องเขามีลมไหน ข้าวพันธุ์เปลือเนาะเพิ่นลืมซื้อจ้านี่น่ะ
เขาพันเตี้ยอยู่ว่าเขาพันเต้ว่าเขาพันเต้นี่นะ
ข้าวพันธุ์เตี้ย ข้าวพันธุ์เต้จ้าแต่จักเต้ซื้อมาเผลือ
พันซ่ากูละเขาเผลือเขาว่าพันเต้เต้เขา
เอออ่อนนุ่มแท้เด้อพี่น้องเด้อ อ่อนนุ่มมากเลยเด้อืม คักจะแม่นดกป้าโธ่
เลยมาเถอะเลย
อืม
ว่าสิมาถามอยู่ได้มื้อนี้นะ
อืม บอกปะจ้ะ ไปหาลูกค้ามาหาเนาะพี่น้องเนาะ
เอออย่าเพิ่นว่าเพิ่นสิมาหาอยู่เพิ่นว่าเพิ่นโทรมามาหา
อืม เอสเลอน้ำมาและตึงน้ำบ่ป่า
แต่นี่บ่
น้ำมาแล้วก็ตึงบ่
บ่ได้ตึงเลยปล่อยเลยน้ำ
เอาเฮ็ดจังไดก็อันว่านปึ๊บแหละมันอ้อแล้วก็ตึงน้ำเลยบ่
บ่บ่บ่ได้ตึงเลย
เอา
บ่ได้ บ่ได้ตึงน้ำเลยบ่ได้ตึงหยังเลยน้ำ
ค่อยสงสัยว่าคือบ่มีหญ้าเนาะพี่น้อง คือไม่ได้หญ้าเขาอันนี้นะเบิ่งดีอยู่พี่น้องเม็ดมันนะ
บ่มีจังได๋ข่อยมันลกว่าสั่นจนว่าเมื่อย
บ่ <laughs> พี่น้องเอ้ยลกว่าสัน
ข่อยลกว่าสั่นจนว่า
คักกะคักเลยพี่น้อง อื
มันมีอยู่มันก็บ่หลายหรอกที่นี่
ม โหงผัดมียาวหามะมันเฮ็ดซ้อนซ้อนเดี๋ยวเนาะ สังเกตเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อโฮงข้าวแบบนี้ มะมันละซ้อนซ้อนเดี๋ยว
งามอยู่เดะ เขาจนอยากเขาก็สิมาเอาแนวอยู่ในบ้านโพธิ์ไช
อืม
เขาสิมาเอาแนวมันเอาพันธุ์มันเขาว่า
อืมเอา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 น้ำเดียวนี่นะป้า
เพราะเขาเห็นแล้วเขาอั่นรู้คือกันแหน่เด้อเพิ่นว่าพันธุ์มันน่ะ
อืมอืม
เขาโทรไปบอก
เฮาเฮ็ดนาปีแรกก็ โอ้ยชื่อเสียงดังเลยพี่น้อง เพิ่นทำงานอยู่กรุงเทพจ้ะไม่เคยเฮ็ดนามือใหม่หัดขับ
เออ
แต่ว่าโอ้โฮ รวงแหมพี่น้อง
ทำงานอยู่ชลบุร
อื
ี
มจ้ะ
บ่เคยได้เฮ็ดบ่เคย
ทำงานอยู่ชลบุรี
บ่ได้เฮ็ดนาจักบ่ได้เฮ็ดนาจักเทื่อ
เพิ่นไม่ได้เฮ็ดนาจักเทื่อเด้อพี่น้องเด้อ
ไปทำงานยี่สิบปีพู้น
แต่ว่าหึ่นมาเฮ็ดนาปะคือจั่งงามพี่น้อง มือใหม่หัดขับผัด อันจั่งใดจั่งค่อยเห็นจะได้พันธุ์มันป้า
ไส
ไปเห็นต้นมันบ่ยังจะได้นะ
บ่แล้วก็อันป้าข้อยอยู่บ้านเขาข้อยไปแก่ข้าวให้เขาเขาก็เลยข้อยก็เลยขอนำเขาเขาปลูกขอซื้อ
อื มเขาเซอมาแล้ว
ไปแก่ข้าวเออเพิ่นว่าซื้อเรือนเดียวน่ะ
คืนนี้แล้วบ่เจ้าเห็นก็คืนนี้แล้วเนาะ
โอ้ของเขาเฮ็ดกว่านี้
เอาวันนี้บัดนี้พี่น้องเอ้ย
ของเขาเฮ็ดกว่านี้
อืม
ของเขาน่ะกว่านี้
อืม
ไร่หนึ่งสองอุ้มสามอุ้มเด้อของเขาน่ะ
คักแท้พี่น้องปัวเพิงบ่
บ่เคยได้ข้าวก็ได้ข้าวของน้องชายข้อยน่ะปีกายได้สองอุ้มปีนี้ได้สี่
อืม ป่า
ข้าวพันธุ์เตี้ยนี่ล่ะ
ทั้งหลาย ทั้งหลายรูปก็ได้บ่บัดนี้
โอ๊ยเขาได้เขาว่าเขาว่าป้าข้อยได้ข้าวได้ปีนี้เขาว่า
ปีนี้คนรูปแท้ป่า อืม ปีนี้นะคนรูปแท้เด้อ มันตายภาคข้าวเตนะคะวะ มันตายภาคพี่น้องข้าวเตน่ะ ปีนี้น่ะ
ข้อยเห็นอยู่ขาเตี้ยอันหิมทางน่ะ
อยู่ขอนแก่นน่ะเพิ่นว่าปุ๊บเป็นระบาดหายขนาด
บ่
ตายคักไม่ได้เข้า
โอ
อื้ม พี่ยามไปแล้วแผนกส่งข้าวนะ
ไส
อืม ไป กินข้าวไม่ได้กินเด้อบัดนี้เด้อ จอดจอด เอาข้าวมาส่งพี่น้องเอ้ยแล้วไม่ได้กินเลยนะบาดนี้ไปเลย
มาพี่นี่ดูดูบ้านเลยดิดูมาลบดูหมอนี่หมอลบดู
อืม ค่ะ
มันงามโพด
อืมถ้ามันงามลมเนาะ
มันงามมันก็สิล่มเพราะว่าหม้องนี้มันมันหนังบ่
บอก อืมพัดได้ห่วงอยู่ไหน
ห่วงอะไรพุ่นน่ะห่วงมันน่ะ
อืม
มันก็ล่มบางยานี่เด้
อืมบอก
มันก็ล่มบางอันเขามันออกหม้อง
อืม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 เนาะ
งามอยู่บ่เฮ้ยเจ๊มันแค่บ่เหลือมันจะมันจ้ากูล่ะ
เอาพันน้ำเท่าอยู่ อันเอาแปดปิด ของค่อยน่ะทิมเลยย่าเอาเลย มันก่ายและมันก่ายพันแล้วของค่อยนะ
โอ้ที่มันใกล้พันสามปีเคยเปลี่ยน
สี่ปีแล้วนะเขาอีนั้นค่อยซื้อนะ
แม่ได้สามปีเคยเปลี่ยน
งาม เอาค่อยเอาก่อนก็ได้ ถ้าว่าอ่อนนะน่ะก็เท่ากินเลย
อ่อนแล้วเขานี่นะ อ่อนคือยังบ่สิว่าอ่อนบ่
พี่น้องเอ้ย
แค่มาหนึ่งเทื่อเทื่อแรกนะเออเทื่อสองน่ะ
อืม
แค่ บ่สิว่าแค่บอกมันติดคอ
มันเหนียวบ่ป้า
มันเหนียวโพด
ห่วย
ลี
เป็นตาไปเฮ็ดพันธุ์อยู่บ่ซั่น
รถจอดที่ทางแดกรถนะ บ่
บ่ได้เตะต่อเลยป้านี่ต่อเจ้าไหนนี่
เออบ่เออต่อคนนั่นแหละข้อยก็เจ๊อยู่เรื่อยลมอยู่เรื่อย
ภาคกระมงตากเฮาเพิ่นว่า
พักได้
สะอาดเรียบร้อยก็
ว่าสะอาดจะได้คุ้มค่ะ
จบเพียงแค่นี้นะพี่น้องเด้อจ้าพาเบิ่งข้าวงามเพิ่นเนาะ
แล้วเขาก็อยู่เด้อลูกบ่คืออยู่นะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ เจ๊นุชไง ขอบคุณค่ะ